ปิดท้ายกันที่จังหวัดอุบลราชธานีครับปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าน้ำท่วมในครั้งนี้เนี่ย อุบลคือถือว่าเป็นหนึ่งในจุดที่ได้รับผลกระทบรุนแรงที่สุดในประเทศไทยสภาพอย่างที่เห็นครับน้ำเนี่ยท่วมขังในตำบลหนองกินเพนอำเภอวารินชำราบสี่หมู่บ้านนะครับน้ำท่วมสูง สองถึงห้า เมตร อย่างที่บ้านครูสว่างบ้านชั้นเดียวเนี่ยจมน้ำเกือบมิดหลังแบบนี้นะฮะบางหลังเขาบอกว่าแม้แต่หลังคาเนี่ยคุณก็มองไม่เห็นแล้วอะ
ค่ะ
น้ำมันท่วมไปหมดเลย ชาวบงชาวบ้านต้องต่อแพเพื่ออยู่อาศัยกันนะครับนอนกันบนเรือนอนกันบนแพเพราะนอนในบ้านไม่ได้แล้วอ่ะเก็บทรัพย์สินหนีน้ำกันส่วนใหญ่บางหลังที่ยังพออยู่ได้ก็ต้องทำแบบนี้ครับตีไม้ยกพื้นสูงบนชั้นสองขึ้นมานะครับดูแลทรัพย์สินเพราะว่าเขากลัวอีกถ้าเกิดออกจากบ้านไปเดี๋ยวจะมีขโมยขโจรมาฉวยโอกาสขโมยของเขาอีกชาวบ้านบอกว่าน้ำท่วมที่อุบลนี้หนักที่สุดในรอบ
อืม
สี่สิบสี่ ปีแล้วนะครับแล้วตอนนี้อย่าลืมนะครับลมหนาวมันเริ่มมาแล้วน้ำสูงก็สูงหนาวก็หนาว
ค่ะ หนาวอีก
ลำบากมากนะครับตอนนี้
อืม